I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับผมนะวันนี้เราจะมา <coughs> โอ้ยหายใจไม่ออก วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์ inferno กันนะผม inferno เอ้ยใช่ป่าวะ นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผม เป็นซีรีส์ลายไฟนะก็สวยมั้ง ก็สวยมั้ง พกนี่ไม่เกี่ยวนะครับผมเป็นซีรีส์ลายไฟ
ซีรีส์เก่า
ซีรีส์เก่าใช่ คือ
เอาเหมือนเดิมย้อมสี
ใช่ คือเอามารีวิวเฉยเพราะมันมีอยู่ในตัวไงก็เลย เปิดทิ้งหน่อยเพราะว่ากระเป๋าเต็มแม่งเปิดไอเทมอะไรไม่ได้เอ้ยที่ปืนหายเอ้า ไอ้เหี้ยมีการทิ้งนานนี้ปืนหายด้วยเหรอวะ <laughs> เฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอปกติไม่มีดิ อ๋อนี่คือระบบ patch ใหม่นะอันนี้คือเพิ่งอัพ patch เลยนะผมพวกผมยังไม่ค่อยรู้อะไรมากเดี๋ยวค่อยมารีวิว patch ใหม่อีกทีนะครับผม นี่วันที่เท่าไหร่วะวันนี้วันที่4 กุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทน์ก็อะไรวะจริงๆ patch มันต้องเอาวันที่15ใช่ปะ ใช่ปะ โอ้ยิงแรงนะผมนัดเดียวตายเลยนะครับ
วันนี้วันพุธหรือวันอังคารวันอังคาร
วันนี้วันอังคารเนี่ยปกติเอาวันพุธ
จริงๆมันต้องเอาวันพุธใช่ไหม ต้อนรับวันวาเลนไทน์หรือเปล่า
อ๋อ
วันวาเลนไทน์น่าจะเป็นปืนคุปโป้มานะพี่เนาะ
นะครับก็สวยนะครับ ถือว่าใช้ได้ อ่ะ แล้วก็มีมีดอีกนะแต่ว่ามีด ของผมน่าจะเปิดเล่นไปแล้วนะผมมีอัคมีคิด มีพี90มีมีดนะครับ ความสามารถเท่าเดิมป่ะวะ ลืมดู นะครับผมช่างมันเอาว่าเรามาดูลายปืน สวยๆงามๆดีกว่า
ใช่ครับ
หยิบสไนไปดิฟิล โอ้หน้าทิ่ม
ลั่นไปครับ
มาต่อไปมา AUG นะผม AUG ก็ประมาณว่าสีเดิมสีโทนเดิมนะผมเป็นอัคแบบว่าสีอะไรวะ สีดำดำด้านหรือเปล่าใช่ปะ
น่าจะใช่
น่าใช่นะผมแล้วก็แต่งลายไฟเข้าไปนะครับรีบเก็บก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวหายนะครับผมก็ประมาณนี้มันจะมีลายไฟอีกแบบหนึ่งนะลายไฟอีกแบบมันจะเป็นพวกแบบเหมือนมังกรอะ
แต่งลายไฟ
มังกรพ่นไฟชื่อซีรีส์แล้วดราก้อนเหรอใช่ปะ
อ๋อดราก้อนนั่นแหละที่มันเป็นลายสีเขียวแบบเหมือนขี้ตะไคร่อ่ะ
ไม่ใช่เป็นลายสีแดงแบบนี้เลยอะแต่เป็นเมืองมังกรอะเขาบอกเป็นรูปมังกร
ไหนวะ
<laughs> กูคิดว่าเป็นรูปไฟแต่กูคิดว่าเป็นรูปอะไรเป็นรูปเลอะเทอะอะ
อ๋อ
แล้วผมซีรีส์ก็เลอะเทอะเหมือนเดิมเลยครับ
เลอะเทอะเหมือนเดิม
กูอะไร บางคนถามเอ้ยพี่ทำไม เลือดเป็นสีแดง ทำไมผมเป็นสีเขียวก็คือคุณเอ้ยอย่าเพิ่งดิก็คือคุณไอเนี่ยปรับ อะไรวะตัวละคร
พศ
ใช่พศอายุยังไม่ถึงแบบว่า18อะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลย ขึ้นเป็นสีเขียวให้เห็นอย่างนั้น โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
คือเอาง่ายๆอ่ะมันต้องเกิน 1,999 ขึ้นไปถ้าเกิน 2,000 มันจะเป็นสีเขียวมั้ง
ใช่ต้องประมาณ199
ใช่ปะ
1999อ่ะ มันถึงจะเป็นสีแดงเพราะ1999ตอนนี้น่าจะเป็น18แล้วนะครับ
เนี่ยของผมสีเขียวของผมเกิน 2,000 ไง
โอ้ตายแกอะไรวะ อย่าหนักดิฟิล ลืมบอกแล้วผมวันนี้เรามาอยู่กับน้องฟิลนะครับผม cover AV นะครับไม่ใช่น้องปอนน้องปอนเป็น cover MV นะ MV กับ AV คือชื่อก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับไอสัตว์
<laughs>
ก็ต่อมาก็จะเป็นคริส นะครับผมเดี๋ยวเอานี่ก่อน ก็กระสุนมีทั้งหมด45นัดเหมือนเดิมนะครับ เลือดเหลืออะไรเมื่อกี้
เหลือ6มั้งไม่ใช่มั้ง เหลือ 56 มั้ง ยิงเลยไหม
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
โอ้หน้าเด้งแล้วก็ยิงไม่โดน มือไม่นิ่งเลย ไม่โง่ครับไม่โง่ไม่โง่
เออเอามาก่อนดิโอ้ยโกง ควาย
<laughs>
ต่อไปมันเป็นคิดนะครับผมก็
ควายเล่นเกมไม่ได้
ปืนคิส ก็ เหมือนเดิมลายไฟนะครับผม ซึ่งลายไฟนี้ผมชอบอยู่ตรงที่อย่างเดียวเลยคือ ที่มันสลักเขียนว่า PB เนี่ยผมดูแล้วมันสวย อย่างเดียวเลยที่มัน PB เนี่ย ส่วนลายไฟ
ใช่ไหมใช่ไหมตัวเอง
ก็ปัญญาอ่อนเหมือนเดิม
ปัญญาอ่อนเหมือนเดิมใช่ไหมตัวเอง เก็บปืนครับเดี๋ยวปืนหาย
ไม่สวยเลย นะครับผม ก็กล้องก็ไม่ได้
แล้วก็แตกครับ พี่ตังมีกี่ซีรีส์เนี่ยตอนนี้
มีเยอะเดี๋ยวเปิดรีวิวให้หมดเลยเพราะว่ากระเป๋ามันเต็มครับผม เมื่อก่อนเป็นพวกสะสมปืนเหมือนกันเนี่ยเป็นพวกชอบสะสม แต่ว่า
อย่างนี้ถึงเวลาโละ
ตอนนี้ได้ถึงเวลาโลแล้วครับผมใครที่สะสมปืนแนะนำสะสมที่ซีรีส์หายากจริงๆพอไม่ต้องสะสมแม่งทุกซีรีส์หรอกเพราะว่าอย่างผมเนี่ยกระเป๋าเต็มไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
มันจะเปิด ไอเทมไม่ได้ ใช่ไหมเปิดไอเทมไม่ได้
กระเป๋ามัน ใช่มันเปิดเทมไม่ได้ครับผม มันจำกัด กระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยประมาณ400หรือเปล่าจำไม่ได้ละ
105ใช่หรอเอาประมาณนั้นมั้ง
นั่นแหละ
มา
ก็ซีรีส์นี่ครับผมนี่P90ลายไฟจริงๆมีมีดด้วยนะเป็นอะไรแฟงเบด
อ๋อ
แล้วผมน่าจะเปิดใช้ไปแล้วนะครับ
ทั้งเบ็ดลายไฟใช่ไหม
ก็กระสุนมีหมด75นัด
โอ้ย
ไอ้สัตว์
<laughs> ไอสัตว์เลยทีเดียว
<laughs>
<laughs> เฮ้ยออกมาดิเฮ้ยอย่าลาวดิ
โอ้โอ้โอ้
ออกไปควายโง่ไงมึงอ่ะ <laughs>
ขนาดแหววเนี่ยเอ้ยมึงเอาพกมาไอ้สัตว์อย่า
ได้ลูกโง่เหรอ
เออลูกโม่อะ
โอ้นัดเดียวสุดท้าย
คน ปืนมันแรงอ่ะ คนละรุ่น
โอ้อย่างระดับไก่ FC เหรอ KFC อ่ะนัดเดียวนี้นัดเดียวในพอ อุ้ยอ่ะ เฮ้ยเอาวะ
โร ใครๆเขาก็เรียกตัง sniper
เขาโอ้มีใครๆก็เรียกว่า KFC มึงอ่ะ
เอ้ยปืนกลออกมาดิออกมาดิ เอ้ยออกมาดิ
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอ้า
<laughs>
มึงเอาปืนกลมาเล่นทำไมวะ
ก็ K2 อ่ะนะ
โกงโกง โกงไอ้เหี้ย K2 ก็ K2 อะ
เธอยิงไม่ได้อีกหรือเปล่าตลก
อะไรละ
มา
นี่อ่ะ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 ไม่โดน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 อะไรสัตว์ ไม่โดน
โอน
มันขึ้นพกได้มันเป็น
นัดสุดท้ายอีกแล้ว
ระบบใหม่นะผมก็ ทุกคนก็อาจจะแปลกใจเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกทีแล้วกันระบบใหม่นี้มีอะไรบ้าง เอ้ยมิวฟิวมีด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 ไอสัตว์ทะลึ่งเหรอ
มาดิ
เอ้ยเอาไอ้ควาย
ไม่มีอยู่ในหมู่โจร
มึงอะเป็นตำรวจโจรพ่องอะ
เออว่ะลืมไปสัจจะไม่มีในโอ้ตำรวจนะเออนั่นแหละมั้งเออ
มาดิมาดิกลัวโจรไอสัตว์ กลัวโจรไอสัตว์
แล้วคุยอะไรล่ะสัตว์ ควายโง่ไง ปืนอะไรต่อไปครับ
นักพี่ครับ ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
โอ้โห
นี่ไง อ่อนแอว่ะแล้วทำไมดาวมันไปขึ้นตรงกลางวะไอพี่ขอยิงอีกตัวดิ
โอ้มึงอยู่ใน โอเค
อยากรู้ดาวขอ3ตัวเลยดาวมันจะขึ้นตรงไหนอยากรู้นี่1ตัวแล้ว
ว้ามึงจะชนะกูไง
ไม่จริงๆจริงๆอยากรู้
อยากรู้เออ
อ๋อ ไม่ต้องละไม่ต้อง3ละ2พอ ดาวมันขึ้นแบบว่าเป็นแบบเรียงไอ้นี่นี่ว่ะระบบใหม่นะผม นะครับแต่ตอนนี้เราชนะน้องฟิลแล้วเราต้องหนี
ควายโคตรเหล่าเลยทำตัวช่วยโอ้มาดิมาดิ
<laughs> ไหนสัตว์ เอ้ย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  เอ้ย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 
อุ้ยโอ้ยสัตว์ เหี้ยโคตรหลาวเลยมึงอ่ะโอ้ จบจบจบเล่นอย่างนี้
ที่ไหนสัตว์มาดิ
เหี้ยชั่วมาก
มาดิมาดิ เออมาดิมาดิ ฆ่าตัวตาย
โอ้ ชั่วเลย
โอเคครับจบไปกับซีรีส์ อินอะไรวะลืมละช่างมันนะครับซีรีส์ลายไฟก็ขอบคุณตัวน้องฟิลมาก AV นะ AV ไม่ใช่ MV เจอกัน
เออ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะ พอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่เลยครับ description ด้านล่างนี่เลยครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม